สุดท้ายเราก็เปิดประเด็นนี้ออกไป แล้วก็กลายเป็นหลักฐานสำคัญที่
อืม
นำไปสู่เรื่องของการพิสูจน์เรื่องของหุ้น itv แล้วพี่ต้องปกปิดแหล่งข่าวจนถึงทุกวันนี้พี่ก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าแหล่งข่าวที่ให้คลิปนี้มากับพี่คือใคร
อืม
แล้วจริงๆมันมีเบื้องหลังอะของการให้คลิปเนี้ยที่ยิ่งกว่าในหนัง
ยังไงคะ
มันหลายอย่างมันก็ยังพี่ก็ไม่อยากที่จะเปิดเผยเนาะต่อให้มัน วันนี้คดีนี้มันจบสิ้นไปแล้วแต่พี่บอกได้พี่เคยคิดที่จะมาเปิดเผยเรื่องนี้แหละบอกว่าหลังคดีจบเนี่ยเปิดเผยแต่ว่าพอพี่คิดไปคิดมาว่าบางอย่างมันอาจจะต้องเก็บไปจนวันที่เราตายอะ
ค่ะ อืม
ถึงเราจะเปิดเผยได้ เพราะว่านั่นคือหลักการของการเป็นนักข่าวที่ทุกคุณต้องเคารพแหล่งข่าว
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้แหล่งข่าวเนี่ยก็ล่าสุดมาเจอกันเนี่ยแหล่งข่าวเขาก็ ยังคง เหมือนกับ อาจจะยังอยากให้ปกปิดอยู่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเขายินยอมให้เปิดมันก็อาจจะเปิดได้ก็ได้ แต่พี่ก็บอกเลยว่ามันซีนนะแค่ซีนแค่ฉากในการที่พี่ได้มันมาเนี่ยมันยิ่งกว่าในหนังอะ
อืม อืม สุดยอดเรื่องนี้
สนุกไหม นี่แบบแค่เสี้ยวๆอะ